โรงเรียนบ้านโคกใหญ่ ทดสอบทดสอบ ทีมงานเพชรมรกต สองพันสองนั่นแหละเก็บมาแล้วสองพันสอง เพชรมรกตสิบเมตรรวมเอามาเพิ่มให้เป็นสองพันสองกันเลย
การที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยได้จิตใจของเราต้องสำคัญนะครับมันต้องออกมาจากภายใน จิตใจนั้น
โอ้